เสียงระเบิดแค่ลูกเดียวที่ห้วยตามาเลียเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อทำให้ทหารไทยเราบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าเสียงระเบิดครั้งนั้นเนี่ยมันดังกว่าที่เราคิดนะครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้จบแค่ที่ชายแดน แต่มันเหมือนไปปลุกความขัดแย้งเก่าแก่ที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงแก่นเลย ว่าระเบิดลูกนั้นมันจุดชนวนอะไรขึ้นมาบ้าง โดยจะดูข้อมูลจากทุกด้านเลยครับ ทั้งรายงานทางการบทวิเคราะห์ ไปจนถึงสิ่งที่คนคุยกันในโลกออนไลน์
ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เอาเข้าจริงมันซับซ้อนกว่าแค่การกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนนะคะ แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสาร
อืม
เป็นการต่อสู้กันทางกฎหมาย แล้วก็เป็นภาพสะท้อนของบาดแผลในประวัติศาสตร์ที่มันยังไม่เคยจางหายไปไหนเลย
เริ่มต้นกันที่ตัวระเบิดเลยดีกว่าครับ เพราะเหมือนว่าชนิดของมันนี่แหละ คือหัวใจของเรื่องเลยใช่ไหมครับ ที่บอกว่ามันเป็นเหมือนใบเสร็จที่ชี้เป้าไปที่อีกฝ่ายได้ค่อนข้างชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ เพราะว่าทุ่นระเบิดที่พบคือรุ่น พี เอ็ม เอ็น ทู ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ผลิตในยุคโซเวียต แล้วฝ่ายไทยเรายืนยันหนักแน่นเลยนะคะว่าเราปลดประจำการแล้วก็ทำลายทุ่นระเบิดรุ่นนี้ไปหมดแล้ว ตามอนุสัญญาออตตาวา
อ๋อ คือเราไม่มีใช้แล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ ดังนั้นการที่มันมาปรากฏในพื้นที่พิพาทเนี่ย มันเลยเป็นคำถามใหญ่ที่พุ่งตรงไปที่กัมพูชาทันทีเลย
แล้วจังหวะเวลาก็ดู อืม จะจงใจเหลือเกินนะครับ
จงใจอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแค่ สอง สัปดาห์ หลังจากที่ไทยกับกัมพูชาเพิ่งจะลงนามในปฏิญญาสันติภาพร่วมกันเมื่อปลายเดือนตุลาคม
โห เพิ่งจะจับมือกันไปเอง
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นการหักหน้ากันทางการทูตอย่างรุนแรง ทำให้หลายฝ่ายมองว่าการเจรจาที่ผ่านมาอาจจะไม่มีความหมายเลย
พอโดนชี้เป้าแบบนี้ กัมพูชาก็โต้กลับทันที แต่การโต้กลับของเขานี่แหละครับ ที่เหมือนยกระดับความขัดแย้งจากสนามรบจริง ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร เขาไม่ได้ปฏิเสธตรงๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ปฏิเสธ แต่ใช้วิธีตั้งคำถามกับหลักฐานของฝ่ายไทยเราแทน โดยหยิบยกภาพถ่ายที่กองทัพไทยใช้แถลงข่าวขึ้นมา แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าทุ่นระเบิดในภาพนั้น สลักนิรภัยมันยังเสียบคาอยู่เลย
เดี๋ยวนะครับ สลักยังคาอยู่ หมายความว่าในทางเทคนิคมันก็ยังไม่พร้อมทำงานใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ระเบิดที่ยังไม่ได้ดึงสลักมันก็เป็นแค่ก้อนเหล็กธรรมดา การชี้ประเด็นนี้ของกัมพูชาเนี่ยก็เลยเป็นการสร้างเรื่องเล่าอีกชุดหนึ่งขึ้นมาว่านี่อาจจะเป็นการจัดฉากของฝ่ายไทยเองหรือเปล่า
อ๋อ
เป็นการสาดโคลนกลับด้วยข้อมูลทางเทคนิคล้วนๆเลยค่ะ
โห เล่นกันแบบนี้เลย แล้วฝ่ายไทยทำยังไงต่อล่ะครับ เจอต่อกลับมาแบบนี้
ฝ่ายไทยก็ไม่รอช้าค่ะ ตั้งโต๊ะแถลงสู้กลับเหมือนกัน แต่คราวนี้มาพร้อมกับหลักฐานหลายชิ้นที่เรียกว่าเป็นหมัดเด็ดเลย ชิ้นที่น่าสนใจที่สุดคือหลักฐานที่มาจากฝั่งกัมพูชาเอง โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว
มาจากฝั่งเขาเอง หมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ มาจากโซเชียลมีเดียเลย เป็นภาพที่อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาคนหนึ่งไปถ่ายรูปเล่นแถวๆปราสาทตาควาย ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนมาก
ครับ
และในภาพนั้นเองเนี่ย ดันติดพวงทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง วางอยู่ข้างๆแบบเต็มๆตาเลยค่ะ
เหลือเชื่อ นี่เหมือนจับได้คาหนังคาเขาจากโพสต์ของตัวเองเลยนะนั่น แต่ภาพเดียวจากโซเชียลมีเดียมันจะพอเป็นหลักฐานที่หนักแน่นได้จริงๆหรอครับ อีกฝ่ายอาจจะอ้างว่าเป็นภาพเก่าหรือภาพตัดต่อก็ได้นะ
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีค่ะ แต่ฝ่ายไทยก็ไม่ได้มีแค่นั้น ยังมีการอ้างถึงคลิปเสียงสนทนาที่ดักฟังได้จากทหารกัมพูชา ที่คุยกันเรื่องการเคลื่อนย้ายทุ่นระเบิดเข้ามาในพื้นที่
อืม
ส่วนประเด็นเรื่องสลักนิรภัยที่ยังคาอยู่ กองทัพก็อธิบายชัดเจนนะคะ ว่าตอนที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่เนี่ย เราเจอทุ่นระเบิดสองลักษณะ คือแบบที่ฝังดินแล้วดึงสลักแล้ว พร้อมทำงานทันที
ครับ
กับอีกแบบที่ยังอยู่ในพวงยังไม่ได้ใช้งาน ซึ่งก็น่าจะเตรียมไว้สำหรับระลอกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว พูดง่ายๆ คือเขาเรียกหยิบเอาเฉพาะรูปที่เข้าทางตัวเองมาพูด เพื่อทำให้คนสับสนว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
ถูกต้องค่ะ มันคือการเลือกเสนอความจริงเพียงบางส่วน ซึ่งเป็นกลยุทธ์พื้นฐานในสงครามข้อมูลข่าวสารเลย
น่าทึ่งมากนะครับที่การต่อสู้กันด้วยหลักฐานในยุคดิจิทัลแบบนี้ ทั้งภาพถ่ายคลิปเสียง การตีความทางเทคนิค มันมีรากมาจากเรื่องเดียวกันเลยคือ การตีความแผนที่แผ่นเดียว เมื่อร้อยกว่าปีก่อนในคดีปราสาทพระวิหาร
ใช่เลยค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างจริง ๆ รากของความขัดแย้งทั้งหมด มันฝังลึกอยู่ในคำตัดสินของศาลโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
ตอนนั้นเป็นการต่อสู้กันด้วยหลักฐานคนละชิ้น ฝ่ายไทยเรายึดหลักสากลทางภูมิศาสตร์ คือ แนวสันปันน้ำบนเทือกเขาพนมดงรัก
สันปันน้ำก็คือแนวสันเขาที่แบ่งว่าน้ำฝนที่ตกลงมาจะไหลไปทางไหน ถ้าไหลลงฝั่งเราก็เป็นแผ่นดินเรา ถ้าไหลลงฝั่งเขาก็เป็นของเขา ซึ่งตามหลักนี้ตัวปราสาทจะอยู่ฝั่งไทยชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ แต่ฝั่งกัมพูชาซึ่งตอนนั้นมีฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมดูแลให้ ได้เสนอหลักฐานอีกชิ้น นั่นก็คือ แผนที่ภาคผนวกหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสจะทำขึ้นมาเองฝ่ายเดียว แล้วก็ลากเส้นให้ตัวปราสาทไปอยู่ในฝั่งกัมพูชา
แล้วสุดท้ายศาลโลกก็เชื่อแผนที่ของฝรั่งเศส
ประเด็นมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ และเป็นจุดที่เจ็บปวดสุดๆสำหรับเราเลยก็ว่าได้ คือศาลไม่ได้ตัดสินว่าแผนที่ฉบับไหนถูกหรือผิดในทางภูมิศาสตร์นะคะ แต่ศาลตัดสินให้เราแพ้ด้วยหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่า การยอมรับโดยปริยาย หรือ acceptance by silence
เดี๋ยวนะครับ การยอมรับโดยปริยาย หมายความว่าเราแพ้เพราะเราเงียบเหรอครับ
ใช่ค่ะศาลให้เหตุผลว่าตอนที่ฝรั่งเศสทำแผนที่ฉบับนั้นเสร็จแล้ว ส่งให้รัฐบาลสยามดูเนี่ย เราได้รับแผนที่มาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ยื่นหนังสือคัดค้านอย่างเป็นทางการ เลยเป็นเวลายาวนานถึง ห้าสิบ ปี
ห้าสิบ ปี
ค่ะ การนิ่งเฉยนานขนาดนั้นศาลจึงตีความว่าสยามได้ยอมรับเส้นเขตแดนตามแผนที่ฉบับนั้นไปแล้วโดยปริยาย
โอ้โห นี่มันเหมือนกับแพ้เพราะเทคนิคทางกฎหมายชัดๆ ไม่ได้แพ้เพราะข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์เลยสักนิด แต่มีประเด็นสำคัญที่คนมักจะลืมกันไปคือคำตัดสินปี สองพันห้าร้อยห้า นั้น เขาตัดสินแค่สถานะของตัวปราสาทเท่านั้นใช่ไหมครับ ไม่ได้ชี้ขาดเรื่องแนวเขตแดนทั้งหมด
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนั่นคือเชื้อไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย เพราะคำตัดสินบอกแค่ว่าตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ไม่ได้ฟันธงลงไปว่าแล้วเส้นเขตแดนรอบๆปราสาทมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม
มันเลยเกิดพื้นที่ทับซ้อนขนาด สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรขึ้นมา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนแผลเก่าที่พร้อมจะอักเสบได้ทุกเมื่อ เป็นชนวนเหตุของการปะทะด้วยอาวุธจริงมาแล้วหลายครั้ง รวมถึงเหตุการณ์ที่ช่องบกในปีนี้
ครับ
และยังเป็นเหตุผลที่ทำให้กัมพูชามองว่าการใช้เวทีศาลโลกเป็นเครื่องมือที่ได้ผลสำหรับพวกเขาเสมอมา
การพูดคุยเรื่องแผนที่คำตัดสินหรือข้อกฎหมาย มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ว่าผลกระทบจากความขัดแย้งนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องพิจารณาคดี มันส่งผลโดยตรงถึงชีวิตคนจริง ๆ ที่อยู่ตรงนั้น
ส่งผลรุนแรงมากค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขแค่ถึงเดือนสิงหาคม ก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้ว สิบห้า ราย บาดเจ็บอีก สามสิบหก ราย
โอ้
นี่ยังไม่นับรวมผู้ที่ต้องอพยพหนีตายออกจากบ้านอีกกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยนะคะ ที่น่ากังวลที่สุดคือลักษณะการโจมตีที่มีเป้าหมายเป็นพลเรือนอย่างชัดเจน
อย่างการโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักใช่ไหมครับ ผมเห็นข่าวแล้วตกใจมาก การยิงใส่โรงพยาบาล โรงเรียนหรือปั๊มน้ำมัน นี่มันข้ามเส้นไปมากเลยนะครับ มันไม่ใช่การสู้รบตามแบบแผนแล้ว
ใช่ค่ะ มันคือการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แล้วมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในพื้นที่อย่างมหาศาล แล้วผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องความปลอดภัยในชีวิตเท่านั้น แต่มันลามไปถึงเรื่องปากท้องแล้วก็เศรษฐกิจในภาพรวมด้วย
ซึ่งก็คือผลกระทบทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องแรงงานใช่ไหมครับ เพราะเราพึ่งพาแรงงานจากกัมพูชาเยอะมาก
เยอะมาก ๆ ค่ะ จากข้อมูลของกระทรวงแรงงาน เรามีแรงงานกัมพูชาในระบบเกือบครึ่งล้านคน โดยเฉพาะในภาคส่วนสำคัญอย่างก่อสร้างมีถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน ภาคเกษตรอีก หกหมื่น คน
อืม
พอเกิดความตึงเครียดมีการปิดด่าน สิ่งที่ตามมาทันทีเลยคือ ภาวะขาดแคลนแรงงานแบบเฉียบพลัน
นึกภาพออกเลยครับ โครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ อาจจะต้องหยุดชะงัก สวนผลไม้ที่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแต่ไม่มีคนงาน ตลาดโรงเกลือที่เคยคึกคักก็คงเงียบเป็นป่าช้าเลย
เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ตลาดโรงเกลือนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุด แรงงานกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่นั่นคือชาวกัมพูชา พอเขาข้ามมาไม่ได้การค้าขายก็แทบจะเป็นอัมพาต มันแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยดานของทั้งสองประเทศมันเชื่อมโยงกันลึกซึ้งแค่ไหน
ครับ
การปิดด่านมันเหมือนกับการตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงทั้งสองฝั่งไปพร้อมๆกัน มันไม่ใช่แค่เขาที่เจ็บแต่เราก็เจ็บหนักไม่แพ้กัน
เมื่อสถานการณ์มันทั้งเปราะบางและก็ซับซ้อนขนาดนี้ แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ท่าทีล่าสุดและแนวทางแก้ไขมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในทางการทูตนะคะ ตอนนี้ไทยประกาศระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพฉบับล่าสุดไปก่อนชั่วคราว เพื่อแสดงความไม่พอใจ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่กองทัพไทยประกาศชัดเจนว่าจะทำต่อไป คือการเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในฝั่งไทยให้หมด
อืม เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ใช่ค่ะ เป็นหลักเลย ควบคู่ไปกับการเดินเกมในเวทีระหว่างประเทศ
ในเวทีระหว่างประเทศนี่คือเราทำอะไรบ้างครับ
เรานำประเด็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งก็คือข้อตกลงระหว่างประเทศที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เข้าไปหารือในที่ประชุมรัฐภาคีที่เจนีวา พร้อมกับยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติด้วยค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ใช้ช่องทางศาลโลกไปเลยล่ะครับ ไหนๆก็เคยมีคดีกันมาแล้ว ให้มันจบๆไปเลยไม่ได้เหรอ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันซับซ้อนกว่านั้น เพราะว่าไทยเราไม่ได้ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลก หรือ ไอ ซี เจ ในคดีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้เป็นภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ด้วย
อ๋อ
ดังนั้นช่องทางที่เป็นไปได้และตรงประเด็นที่สุดในตอนนี้ ก็คือการใช้กลไกของอนุสัญญาออตตาวาเอง ซึ่งมันมีกระบวนการที่เรียกว่าคณะผู้แทนค้นหาข้อเท็จจริง หรือ Fact Finding Mission อยู่ แต่การจะตั้งคณะทำงานนี้ได้ ก็ต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากที่ประชุมรัฐภาคีกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามทางการทูตอย่างมหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูเป็นเส้นทางที่ยาวไกลมาก ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมด เราต้องลองมองจากมุมของอีกฝ่ายด้วยใช่ไหมครับ ว่าเรื่องเล่าจากฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างไร
แน่นอนค่ะ ถ้าดูจากมุมมองทางการของไทยที่ปรากฏในสื่อ คือกัมพูชาเป็นฝ่ายเรื่องยั่วยุก่อน ละเมิดข้อตกลงสันติภาพ จงใจโจมตีพลเรือน แล้วก็ใช้ข้อมูลบิดเบือนเพื่อใส่ร้ายป้ายสีเรา
ครับ อย่างเช่น
เช่น การกล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมี โดยเอารูปไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียมาประกอบ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อมูลเท็จอย่างชัดเจนเลย
แล้วเรื่องเล่าที่ดังมาจากฝั่งพนมเปญล่ะครับ เขาว่ายังไง
มุมมองทางการของกัมพูชาก็คือ ไทยใช้ประเด็นทุ่นระเบิดเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อจะรุกล้ำอธิปไตยของเขา แล้วหลักฐานต่างๆที่ไทยนำเสนอ โดยเฉพาะเรื่องชนิดของทุ่นระเบิดนั้น ไม่น่าเชื่อถือ และอาจเป็นการจัดฉากขึ้นเอง
แล้วถ้ามองจากมุมของคนทั่วไปล่ะครับ อย่างในบ้านเราเอง เสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเราลองดูในพื้นที่สาธารณะอย่างเว็บบอร์ดพันทิป ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนความรู้สึกของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นความรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็ไม่ไว้วางใจต่อท่าทีของกัมพูชาอย่างรุนแรงเลย มีการมองว่าเพื่อนบ้านเราไม่เคยจริงใจ และการกระทำครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พิสูจน์เรื่องนั้น ซึ่งเราก็นำเสนอในฐานะภาพสะท้อนความคิดเห็น โดยไม่ได้ตัดสินว่าถูกหรือผิดนะคะ
เข้าใจครับ ทั้งหมดเนี้ยมันนำไปสู่สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือ พาราด็อกซ์ ที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าใครจะอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่เป็นจุดเกิดเหตุ ก็ต้องเจอกับคำถามที่ตอบยากทั้งนั้น
ยังไงครับ
ถ้ากัมพูชาบอกว่านั่นคือแผ่นดินของเขา คำถามคือ แล้วคุณปล่อยให้มีการนำทุ่นระเบิดมาวางในประเทศตัวเองได้อย่างไร มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาเต็มๆ
อืม จริงด้วย
แต่ในทางกลับกัน ถ้าไทยบอกว่านั่นคือแผ่นดินของเรา คำถามก็จะย้อนกลับมาว่า แล้วคุณปล่อยให้กองกำลังต่างชาติลักลอบเข้ามาวางระเบิดในบ้านตัวเองได้อย่างไร มันก็สะท้อนถึงความล้มเหลวในการปกป้องอธิปไตยของตัวเองเหมือนกัน
กลายเป็นกับดักเลยนะครับ ไม่ว่าจะตอบทางไหนก็เข้าตัวไปหมด สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันซับซ้อนกว่าภาพข่าวที่เราเห็นเยอะมาก มันคือการต่อสู้ที่ผสมปนเปกันไปหมดเลย ทั้งการใช้กำลังจริง สงครามข้อมูล การตีความกฎหมาย แล้วก็บาดแผลในประวัติศาสตร์ที่มันหยั่งรากลึกจริง ๆ
มีข้อเท็จจริงหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะ จากการวิจัยหลายชิ้นพบรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆทั่วโลกเลยคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่ชายแดนที่เคยเป็นพื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิด ได้รับการเก็บกู้จนปลอดภัยแล้ว พื้นที่เหล่านั้นแทบจะในทันที มักจะถูกพัฒนาให้กลายเป็นจุดผ่านแดนถาวร กลายเป็นตลาดการค้า กลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สำคัญ
กลายเป็นพื้นที่แห่งโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับผู้คนทั้งสองฝั่ง ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในขณะที่การต่อสู้ทางกฎหมายและการทหารยังคงดำเนินต่อไปแบบนี้ ต้นทุนที่แท้จริงที่ผู้คนตามแนวชายแดนต้องจ่าย อาจไม่ใช่แค่ความกลัวหรือความไม่ปลอดภัย แต่คืออนาคตที่ดีกว่า คือโอกาสทางเศรษฐกิจและสันติสุขที่พวกเขากำลังสูญเสียไปในทุกๆวัน ที่ทุ่นระเบิดยังคงฝังตัวอยู่ในผืนดินใช่หรือไม่